สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Hunter X Hunter เกมมือถืออนิเมะ X Hunter มาใหม่จากค่าย x seven Game ภาพสวยน่าเล่นมากนะครับผมสำหรับเกมนี้ แล้วก็ทาง x seven Game ได้ทำการแจกคูปองเงินสดฟรี หนึ่งพัน หยวน หรือเท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาทไทย แจกฟรีทุกคนนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่สายฟรีห้ามพลาดครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ในหน้าดาวน์โหลดของเกม Hunter X Hunter จากทางค่าย x seven Game นะครับทุกคน ในส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของตัวเกมนะครับผม อ่าก็จะมีหลายภาษาเนาะเกมนี้แนะนำให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับทุกคนนะครับมีหลายภาษามาก แล้วก็แจกคูปองเงินสด หนึ่งพัน หยวน หรือว่า สี่พันห้าร้อย บาทไทยนะผมแจกทุกวันนะครับ อ่าแล้วก็จะมีกลุ่มเกมเนาะตรงนี้กลุ่มแชทเกมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็แนะนำกดเข้าด้วยนะครับอ่าให้เรามากดดาวน์โหลดตรงนี้ครับผมคำว่าเปิดตรงนี้เนาะอันนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้ง ติดตั้งเสร็จก็กดคำว่าเปิดเพื่อเข้าเกมได้เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมแล้วก็วิธีการเล่นกันเลยสำหรับวิธีการเล่นครับทุกคนมาที่ Adventure ตรงนี้ครับผมหรือว่าเป็นรูปป้ายตรงนี้เนาะที่เข้าไปครับ เกมนี้ผมเราจะเล่นผ่าน chapter ต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ chapter ที่สี่นะครับทุกคนที่เข้าไป อยู่ที่ด่านหกขีดหกนะครับทุกคน กดตรงนี้ครับผมท้าทายเนาะใช้พลังงานสายฟ้าห้าอันนะครับทุกคน เกมนี้ผมเราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด แปด ตัวละครนะทุกคน สี่ ตัวละครหลักแล้วก็ สี่ ตัวละครรองนะครับแนะนำให้จัดทีมได้เลยนะครับทุกคน เกมนี้ก็จะมีสายแท้งสาย support แล้วก็สายโจมตีนะครับทุกคน มี สาม สายนะครับทุกคนจัดทีมเสร็จนะครับ ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นศัตรูนะครับผมที่อยู่ในด่านนี้เนาะ อันนี้ผมจะสู้กับบอสแล้วนะครับผม โอเคผมกดท้าทายไปครับ มาแล้วครับผม เกมนี้ก็จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสามเนาะ แล้วก็มีระบบ auto นะครับทุกคนกดตรงนี้นะครับ ให้มันโจมตีอัตโนมัติเลยนะครับผม ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับผม ใครที่เป็น เอฟ ซี เกม Hunter X Hunter นะผมแนะนำเกมนี้เลยครับผม ภาพโคตรสวยแล้วก็มันด้วยนะครับทุกคน เอสกง skill ครับผม เอฟเฟกต์นะ น่าเล่นมากครับผม อ่าสี่ตัวละครหลักของเรานะผมมันจะต่อสู้เนาะแล้วก็ สี่ตัวละครรองนะผมมันจะช่วยเนาะช่วยโจมตีแล้วก็ช่วย support นะครับ เห็นไหมครับ เหลือสองตัวสุดท้ายครับทุกคนสู้ได้ไหม skill ไปครับนี่ยิงปืนนะครับผม ไอตัวที่มันใช้ไพ่นี่ผมน่าจะเป็นตัว meta นะผมว่านะหายากมากทุกคนเปิดตู้กาชาไม่เคยได้สักตัว อ่าแล้วก็จะได้ระดับ นะครับผมตามจริงเราต้องให้ได้ระดับ เอส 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 นะทุกคนอันนี้ตัวละครผมตายเนาะ อ่าแล้วก็จะได้พวกทรัพยากรต่างๆนะครับผม ระบบ Arena พี วี พี Arena พี วี พี เกมนี้ก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะครับทุกคน อ่าก็จะมีร้านคงร้านค้า Arena นะครับ ร้านค้าของรางวัลของรางวัลนะครับ อันดับแรกให้เรามาที่ตรงนี้ครับผมเพื่อทำการจัดทีมเนาะตรงนี้ครับผมแนะนำให้ทุกคนจัดทีมตามที่เราจัดทีมผ่านด่านได้เลยครับผมกด save ครับ อ่านะครับผม Arena เกมนี้เราสามารถต่อสู้ได้ห้าครั้งต่อวันนะครับทุกคนกดท้าทายได้เลยครับผมมาท้าทายสักหนึ่งแมตช์ละกัน จัดทีมมาครับผม นี่จัด สายโจมตีกายภาพเน้นๆเลยครับผม มาแล้วครับผม เร่งความเร็วไปครับคูณสาม ระบบ Arena เราไม่สามารถใช้ระบบ auto นะทุกคนเราต้องกด skill เองนะครับอ่าเรียบร้อยครับผม พอเราชนะครับผมเราก็จะได้รับ คะแนนนะครับผมเลื่อนอันดับนะครับ ranking นะครับทุกคนแล้วก็จะได้รับเหรียญตรงนี้เนาะเอาไว้แลกของที่ร้านค้า Arena ระบบตัวละครและระบบอัปเกรดตัวละคร ตัวละครเกมนี้ครับผมมันจะมีแค่สามสายนะผมมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพแล้วก็สาย support นะครับ สายโจมตีกายภาพก็จะขึ้นเป็นรูปโล่แบบนี้เนาะ ถ้าสายโจมตีก็จะขึ้นเป็นรูปสองอันแบบนี้นะครับทุกคน ถ้าสาย support ก็จะขึ้นเป็นพืชแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครครับผม มาที่ตรงนี้ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการอัพเลเวลให้กับตัวละครนะทุกคนก็จะใช้ ผลไม้แล้วก็ พวกเครื่องดื่มต่างๆในการอัพเลเวลนะครับเราสามารถอัพได้ครั้งละหนึ่งเลเวล นะครับผมแล้วก็ครั้งละ สิบแล้วก็ห้าเลเวลเนาะอันนี้ตัวละครผมมันตันอยู่ที่เลเวลยี่สิบนะทุกคนกดอัพได้เลยนะครับผม ถ้าเรานะผมอยากอัพเลเวลอีกเราต้อง ไปทำการเลื่อนขั้นตัวละครนะทุกคนให้หา อุปกรณ์ตรงนี้มาเนาะหาทรัพยากรตรงนี้มานะครับ หาง่ายๆนะทุกคนวิธีการหากดมาที่ตรงนี้เลย สีเขียวตรงนี้ครับผม แล้วก็มาที่ตรงนี้ มันก็จะแนะนำเนาะว่าเราควรหาในด่านไหน แล้วก็กดตรงนี้ครับผม ใช้พลังงาน ห้า อันนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ อ่า แนะนำให้กดให้ครบทั้งหมดนะครับ เพื่อทำการเลื่อนขั้นให้กับตัวละครของเราเนาะ กดได้เลยครับผมนี่ กดป้ายครับผม อ่า พอเราได้ครบก็กดเลื่อนขั้นตัวละครครับผม นี่ กดได้เลยครับผม เลื่อนขั้นครับ นี่เรียบร้อยครับผม ตัวละครก็จากสีเขียวจะกลายเป็นสีฟ้านะครับทุกคน ก็จะเพิ่มพวกค่า status ต่างๆเนาะ แล้วก็ได้รับ point skill นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น skill ของตัวละครนะทุกคน เราสามารถอัพได้นะทุกคน เห็นไหม ในส่วนนี้ก็จะเป็นการใส่การ์ดนะครับผม การ์ดพวกนี้ก็มันจะช่วยในการเพิ่มค่าต่างๆให้กับตัวละครของเราเนาะ พวกค่าเลือด ค่า เอ ที เค ค่าพลังป้องกัน ค่าอะไรต่างๆนะทุกคน อ่า ไพ่แต่ละช่องมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน เห็นไหม มันจะเพิ่มค่า status พวกนี้ไม่เหมือนกันนะทุกคน แนะนำให้ใส่พวกไพ่ระดับ S หรือว่าสีส้มนะทุกคน มันจะดีมากนะ อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบอัพดาวให้กับตัวละครนะทุกคน ถ้าเราจะอัพดาวตัวละครก็หาตัวละครตัวซ้ำมาเนาะ อ่า เราอัพดาวผมมันจะปลดล็อก skill แล้วก็ปลดล็อกค่า status ต่างๆให้กับตัวละครของเรานะครับ ระบบกาชาปองณปัจจุบันครับผมก็จะมีให้เราเปิด สี่ตู้นะทุกคน อ่า มีเปิดกาชาปองหน้าตู้เนาะ หาตัวละครหน้าตู้ แล้วก็ตู้ทั่วไปนะครับผม แล้วก็ตู้การันตีตัวละครระดับ S นะครับ แล้วก็ตู้ อันนี้น่าจะเป็นตู้ทั่วไปนะครับผม มันการันตีตัวละครระดับ C แล้วก็ B นะครับทุกคน ช่วงแรกผมแนะนำให้ทุกคนมาเปิดตู้นี้นะครับ ตู้นี้เนาะมันมีโอกาสออกตัวละครระดับ A และ S นะทุกคน โอเคผมเปิดพร้อมกันครับ สิบใบ มา ได้ใครครับผม ตัวนี้สีดาว โอ้โห ระดับ A นะ ถ้าขึ้นสีส้มนะผม จะเป็นตัวละครระดับ S นะครับผม ดูง่ายๆนะ ดูแค่แสงนะครับผม ก็จะมีให้เราเปิดตัวละครหน้าตู้เนาะ ไอตัวนี้ระดับ S นะทุกคน แล้วก็ตู้นี้ครับผมจะเป็นตู้ Limited เนาะ การันตีตัวละครระดับ S แน่นอนครับผม ตู้นี้ถ้าใครมี อาร์ วาย แบบนี้เนาะ เอามาเปิดได้นะครับผม สำหรับเกม Hunter X Hunter นะครับผม ทาง X เจ็ด Game ได้ทำการแจกคูปองเงินสด หนึ่งพัน หยวน หรือว่าเท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาทไทยนะครับทุกคน ผมขออนุญาตสอนวิธีการใช้คูปองเงินสดแบบฟรีๆนะครับ ให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยครับทุกคน ผมขออนุญาตเลือกเป็นแพ็ค สามร้อยยี่สิบแปด หยวนตรงนี้ครับผมกดติ๊กเข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นให้เราชำระเงินเนาะ เห็นไหมครับผม ศูนย์บาทนะครับ มันจะใช้คูปองตรงนี้ให้เราเองนะครับผม กดชำระเงินได้เลยครับผม รอสักครู่ครับผม เรียบร้อยครับผม อ่า นี่ครับผม ตรงนี้เนาะ คูปองเห็นไหมมันแจกทุกวันนะ หนึ่งพัน หยวนนะทุกคน แจกทุกวันนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทไทย แนะนำให้ใช้นะครับผม ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะ ไม่ต้องเติมนะครับ เล่นฟรีสบายๆ สำหรับเกม Hunter X Hunter นะครับ ทาง X เซเว่น Game ได้ทำการแจก gift code ด้วยนะครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่คำสั่งที่สามตรงนี้ครับผม ก็จะขึ้นให้เรากรอกโค้ด โค้ดเราหาได้จากไหน ตรงนี้ครับผม แล้วก็ X เซเว่น Game กดที่เข้าไป มาที่รหัสของขวัญครับผม กดรับได้เลยนะครับผม มันจะมีโค้ดให้เรากดรับอยู่เนาะ กดคัดลอกครับ จากนั้นให้เรามากรอกโค้ดที่ช่องนี้ได้เลยครับผม กดเติมโค้ดครับผม นี่ครับผมก็จะได้รับไอเทมมากมายนะครับ แนะนำให้ทุกคนเข้ามาดูเรื่อยๆเนาะ ตรงรหัสของขวัญตรงนี้ผมมันจะแจกเป็นระยะระยะให้เราอยู่เนาะ ในแอป X เซเว่น Game นะครับ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆ และฟังก์ชันต่างๆ ให้เราใช้นะครับผม อ่ะแล้วก็เกมนี้นะผมมันจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ให้เรามาที่เครื่องมือการแปลตรงนี้ครับผม มาที่แพทตรงนี้ครับ ก็เป็นภาษาเกมเนาะ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับทุกคน มีแค่ภาษาอังกฤษเนาะ แนะนำให้ใช้ภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ กดตรงนี้แล้วก็กดยืนยันเนาะ ตัวเกมก็จะรีสตาร์ทนะครับ จากนั้นก็ตัวเกมของเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับผม จะไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ จะประมาณอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อ่ะ เราก็จะมีฟังก์ชัน booster ฟังก์ชัน booster มันจะช่วยให้อินเทอร์เน็ตของเราเสถียรขึ้นนะครับผม แล้วก็จะช่วยในการหา วี พี เอ็น ของเกมเนาะ แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่มความเร็ว ฟังก์ชันนี้แนะนำให้ใช้นะครับทุกคน ใช้ในตอนผ่านด่านเนาะ มันจะเร่งความเร็วเกมให้เรานะครับทุกคน กดใช้ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เร็วมากนะ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆก็ลองไปใช้ดูนะครับทุกคน มันจะช่วยให้เราเล่นเกมสะดวกขึ้นและง่ายขึ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Hunter X Hunter จากทางค่าย X เซเว่น Game แจกคูปองเงินสดฟรีนะครับผม หนึ่งพัน หยวนหรือว่า สี่พันห้าร้อย บาทไทยนะครับทุกคน ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่สายฟรีแนะนำให้เล่นเลยครับผมเกมนี้เนาะ ไม่ต้องเติมผมเล่นแบบสบายๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ